เคยเห็นการแต้มไฝปลอมของพวกไอดอลกันปะ คือมันเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ช่วยปรับรูปหน้าได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละตำแหน่ง พอดูคลิปจบแล้วอ่ะทุกคนก็สามารถแต้มไฝตามรูปหน้าตัวเองได้เลย จุดแรกไฝหน้าแก้ม พอแต้มที่จุดเนี้ยมันจะช่วยลดความยาวของ midface ได้ ก็คือทำให้หน้าดูสั้นดูเด็กลง จุดเนี้ยจะเหมาะกับคนที่หน้ายาวมากๆ แต่ว่าอย่าแต้มต่ำกว่าจมูกนะ ไม่งั้นจะทำให้ดูหน้าตก อันต่อมาไฝใต้คิ้ว อันเนี้ยจะทำให้ตาดูโตแล้วก็มีมิติขึ้นได้ อันเนี้ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่ตาเล็กหรือว่าตาสองข้างไม่เท่ากัน จุดที่สามไฝใต้ตา อันเนี้ยจะทำให้ดูตาดูหวานแล้วก็ดูโตขึ้น จะเหมาะกับคนที่มีตาสองข้างไม่เท่ากัน หรืออยากจะมี soft focus บริเวณดวงตา จุดที่สี่ไฝหัวตา จะเป็นตำแหน่งที่ช่วยแก้เรื่องตาห่างได้ดี พอแต้มเข้าไปตรงนี้ดวงตาจะดูขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น จุดที่ห้าไฝข้างเปลือกตา อันเนี้ยก็คือจะตรงข้ามกับอันที่แล้วเลย ก็คือจะทำให้ดวงตาขยับออกไปด้านข้างมากขึ้น จะเหมาะกับคนที่ตาชิดมาก จุดที่หกไฝกลางจมูก จุดเนี่ยจะช่วยทำให้จมูกดูสั้นลง ก็คือจะเหมาะกับคนที่จมูกดูยาวเกิน หรือมีรูปหน้าที่ยาว จุดที่เจ็ดไฝข้างจมูก จุดเนี่ยจะช่วยทำให้จมูกดูโด่งขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ ก็คือจะเหมาะกับคนที่จมูกแบนหรืออยากสร้างมิติให้กับใบหน้า จุดที่แปดไฝปลายจมูก จุดเนี่ยจะช่วยทำให้จมูกดูเรียวยาวขึ้น ใครจมูกสั้นหรือปลายจมูกกลม ก็จะเหมาะกับการแต้มที่บริเวณนี้มาก จุดที่เก้าไฝที่คาง พอแต้มจุดเนี้ยจะทำให้คางดูยาวขึ้น เหมาะกับคนที่คางสั้น หน้าเหลี่ยมและหน้ากลมมาก อาจจะจุดให้อยู่บริเวณใต้ริมฝีปากแบบในรูปก็ได้ ใครยังไม่มั่นใจว่าแต้มจุดไหนดี เม้นมาถามได้เลยนะ